เจอหมอกแล้วเว้ย <laughs> ในที่สุดสวยมาก เฮ้ยหนาว <laughs> อยากได้รูปแบบไงนะฟิลแบบว่าใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็แบบลงไปอยู่ในอ่างอะไรเงี้ย
สภาพคือเปียกมากเลย
<laughs> นี่สภาพก็คือห่มผ้าจ้าหนาวมากจ้าแล้วกลางฝนนี่ก็คือช่างภาพ
เละเทะ
<laughs> แต่ก็ดีได้รูปสวยนะ นี่หมอกลงแล้วนะจะบอกทุกคนรอมาตั้งแต่ตี
นี่
5หมอกดันมาลงกี่โมงวะ 10:30
10 โมง นี่แพนให้ดู
โคตรงง อ่ะดู เป็นหมอกแบบว่าแบบจางๆอ่ะแต่มันก็สวยแต่มันก็หนาวมาก
สวยมาก
วันที่3ของการเดินทางที่น่านแล้วจ้า
ตอนนี้เราอยู่ที่
นาตาทาเป็นคาเฟ่ค่ะก็ต้องไปนั่งห้อยขาบนบันไดที่สูงสุดเห็นว่าเขาแบบถ่ายกันเราก็ต้องมาบ้างใช่ไหมฟิล์มฝนก็ตกตลอดเวลาเลยนี่ก็เป็นปอยๆอากาศเย็นมากเย็นทั้งวันทั้งคืนอะร้อนวันแรกวันเดียวข้างหลังนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามุมที่มิงจะไปถ่ายสวยแค่ไหนสวยละมั่นใจว่าสวยละฟิล์มอาจจะต้องลุยลงไปในนาหน่อยนะเพื่อได้รูปที่สวยงาม
ใช่เลย ไม่มีปัญหา
<laughs> ไป เรากำลังจะเดินขึ้นไปบนบันไดที่สูงที่สุดนะจ๊ะมันมีความมินิมอลมากเลยร้านอะ บันไดนี้ เรามาพร้อมกับหมวกนะคะที่ร้านเขาวางไว้ก็เลยยืมหยิบมาโอ๊ย หมวกกะคนกะ อะไรจะตกก่อนวะ เดี๋ยวค่อยๆ เสียวอะเนี่ยโอเคเพื่อรูปที่สวยงามเราต้องใส่หมวกใหญ่ไว้ขาสั่นแล้วยืนอยู่บนนี้ ในที่สุดเราก็เจอหมอกแล้วทุกคนสวยมากตลอดเส้นนี้เลยอ่ะ เจอหมอกแล้วเว้ย <laughs> ในที่สุดบินโดรนไม่หยุดเลยดีใจมากจริงๆสวยมากจริงๆทุกคนสวยมากนี่เส้นนี้คือไม่ค่อยมีรถผ่านนะคะมินก็เลยลงมาเดินได้แบบนี้แต่เดี๋ยวก็ต้องรีบขึ้นรถแล้วแหละมันก็มีรถมาบ้างอะมันก็อันตรายต้องดูดีๆ โหดีเนาะ หมอกท่ามกลางไร่ข้าวโพด และแล้วเราก็มาถึงจุดหม สุดท้ายของเรานะคะ เราอยู่ที่
อาโป
อาโปเดอมัง
ก็รอให้ต่ออยู่นี่
<laughs> โอเค ครั้งนี้เรามาครบทุกรูปแบบเลยนะ ที่แรกที่เราไปก็เป็นแบบทุ่งนาใช่ไหมที่ที่สองก็เป็นเขา
กลางทุ่ง
ส่วนอันเนี้ยจะเป็นแบบ feel ลำธารแล้วกว่าจะมาถึงเนี่ยใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงได้ไหมฟิล์ม
ได้ครับพิมพ์ขับช้าๆ
ที่นี่สวยแล้วที่พักก็ทุกที่ที่มิงมาเนี่ยนะคะ ห้องเต็มแบบทุกห้องแล้วอะอย่างมิงวันนี้คือมิงนอนเต็นท์แบบง่ายๆเลย เพราะว่าไอ้ที่พักที่มันเป็นห้องดีๆคือมันเต็มหมดแล้ว ก็แนะนำว่าใครจะมาเหนือช่วงที่แบบต้นธันวาช่วงนี้เราต้องจองล่วงหน้ากันมานะ เพราะว่าที่พักฮิตๆก็คือเต็มหมด เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันดีกว่า
ไปลุย
ทริปนี้ต้องได้รูปทุกที่
ถนนยังได้เลย
ถนนก็ต้องได้ ระหว่างทางก็คือแวะแล้วแวะอีก เอาทุกโค้งไปเลยนะจ๊ะ
ไม่หรือยัง
วันสุดท้ายกับ การกินปิ้งผิงไฟแบบกรุบๆอาหารของเราวันนี้ local กว่าทุกๆวันนะคะ มีพวกบาร์บีคิวปิ้งที่แบบว่า สไตล์ชาวบ้านชาวบ้านเลย แล้วก็เนี่ยปิ่นโต อันนี้ข้าว
ในนั้นมีอะไรอ่ะ
ในนี้มีอะไรขอเปิดกัน
มาดูระวังนะครับ
เรากินกันแน่นเหลือเกินนะทริปนี้
อย่างที่หนึ่ง
ทำแช่มอะไรวะ เคยไปแกงอะไรสักอย่าง อันนี้น้ำพริกอ่องแน่นอน แคบหมู
กรุบกรุบไหนเดี๋ยวน้องลองเช็คอ่ะ
อันนี้แบบลาบเมือง และอันสุดท้ายนะคะ กินผักแล้วจะได้แข็งแรง
เฮ้ยโตไวๆ
ดีอะ
หน้าตาดีนะ
และนี่ เผื่อใครยังไม่รู้คิดว่าแบบนอนสบายริมเขาริมทะเลทุกวันไม่ <laughs> ข้างหลังนี่แหละ ที่นอนเราเอง
วันนี้มาแบบ สบายๆเนาะ
มาแบบชิลๆสบายๆแอบเปิดให้ดูนิดนึงอ่ะ อยู่ในเต็นท์ก็เปิดเข้าไปอุ้ยตกใจไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
มีถามฟิล์มมีปลั๊กชาร์จแบตปะวะโอเคอันนั้นมีอย่างเป็นอย่างเดียวที่มี
มีหมอนไง
หมอนผ้าห่มแล้วก็สิ่งที่ให้มากที่สุดเท่าที่อยู่ในเต็นท์แล้วนะคะก็คือพัดลมนั่นเองแต่ก็ดีนะคืออากาศมันเย็นจนมันไม่ต้องมีแอร์ก็ได้อะก็ไม่ได้มาอะไรแบบนี้นานแล้วก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้าง กินข้าว
ไม่แล้วเขาไม่มีช้อนให้เราเหรอ
อ้าวแล้วกินไงวะ
อ๋อใช้มือวันที่นี่เขาใช้มือกินกันอย่างนี้
บ้า
ไฟที่นี่แบบสว่างมากเลยต้องเปิดแฟลช
<laughs> เนี่ยคือถ่ายไปด้วยเปิดแฟลชไปด้วย ไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยมีแต่ตะเกียงสองอัน
กินข้าวก่อนนะ
กินข้าวแล้วครับถามจริงคือคลาสสิกไปไหมนี่คือผ้าเช็ดตัวที่ได้นะคะ
ไม่ back to basic ไง you
อันนี้ก็คือผ้าถุงอ่ะอันนี้อ่ะเลือกเอาอะไรไหนแล้วแต่เลยแล้วก็เดินออกไปอาบน้ำ
know.
ฮัลโหล มาถึงวันที่ 4 ก็เป็นวันที่เราจะเดินทางกลับแล้วค่ะ มิงนั่งอยู่บนคาเฟ่อาโปเดอมังนะจ๊ะ เขาเพิ่งเปิดใหม่เลย ก็ที่พักที่มิงพักเนี่ยมันอยู่ข้างล่าง แล้วมันก็จะเห็นวิวพาโนรามาแบบนี้
อย่างกับสวิตเซอร์แลนด์
อะไรนะ อย่างกันเลยนะสวิตเซอร์แลนด์ <laughs> อากาศก็เย็น แต่ในเต็นท์น่ะมันก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งเว้ยว่าเราไม่สามารถตื่นสายได้ไง คือ8 โมงก็เต็มที่แล้วก็คือออกมาได้ละ คงไม่มีใครนอนถึงเที่ยงเนาะฟิล์ม
ไม่มีเขาไปเที่ยวกันต่อ
คือ 10 โมงก็ลดเกลี้ยงแล้วนะคะในรีสอร์ท 4 วัน 3 คืนในทริปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะจ๊ะ ก็ครบทุกรูปแบบเลยที่มากัน แล้ววันนี้มิงก็ไปก่อนละ ลาที่นี่เลยละกัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วย
ไปกดเดี๋ยวนี้
บ๊ายบาย